เออผมรู้สึกว่ามันเริ่มแบบ น่าเบื่อแต่มันใกล้เสร็จแล้วนะ <laughs> กับผีดิ โอ้ยสับปะ โอ้ยปัง ยาโอ้ย ไอ้นี่ตายซะ ประตูสวรรค์ ปัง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 ชวบปัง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  อุ้ย ใช้ดาบมาใช้ดาบกลับไม่โกง ชบ แต่แค่นี้สอง skill ต้องหลบไว้ก่อนนะเพราะมันมี skill ยาไกลนะระยะไกลเออนี่ไง ปั๊ม เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าตายยากมาก เออตายสักที อีกตัวมาพอดี เกือบครึ่งทางแล้ว เออครึ่งทางแล้วแหละเพราะแบบ เจ็ดมันไม่มีอะไรครึ่งทางแล้วที่ไม่มีอะไรใกล้เคียงครึ่งทางนอกจากหกก็ ต่ำ ต้องระแวงไว้นะเลือดผมน้อยมาก เลือดคนน้อยนะ ต้องระแวงไว้ ชุบ ปัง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  ชาร์จตัวปัง ยิงปังปัง อีอะ แต่ เนี่ยโคตร โคตรยากเลย คือ เตียไปชิด ผมอัพไปร้อย ป้องกันผมอัพไปสามร้อยดาบผมอัพอุ้ยปืนพลังปีศาจอู้ ทำเยอะนะพลังปีศาจเนี่ย ถ้าผมคืนเงินตอนนี้ผมมันจะทันมันจะได้ไหม คือทุกอย่างผมจะหายไปไหมอะ ผมไม่กล้าแต่ผมอัพพลังปีศาจ ไปพอๆกับแบบ โอ้ยไอเล่นเกมเกมนั้นเยอะเกินไปจนคิดว่าท่ากระโดดเป็น เป็นเป็นท่าทุบลงมาแล้วอู้สุเบียวแล้วเริ่มเบียวเกมนี้แล้ว ปัง เริ่มเบียวครับเริ่มลืมว่าแบบอันนี้ Blox Fruits ผมเริ่มเบียวเกมนั้นแล้วผมผมเริ่มกลายเป็นสมาชิกแห่งการหลงลืม ใช่ผมลืมหลงลืมบ่อยมากเลยหลงลืม ไม่พูดแม่มละ อุ้ย หงุดหงิดแล้วมันใจร้อน ปัง เออ อืม แต่จะตี ผมทำ damage น้อยมาก แต่เลือดผมลดไปเยอะมาก เอ้ย yo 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 what's up man อืม โอเค damage ใช้ได้ แต่ผมต้องรอมันใช้ skill ก่อน โอเค มันใช้ skill แล้วเราก็ใช้ skill มันกลับ โอ้ได้สอง โอ้ปลาหินหนึ่ง ปลาหินหนึ่งก้อนได้นกสองตัว ปั๊ม คือไม่ใช่ปลาหินหนึ่งก้อนได้นกสองตัวแบบดีๆนะ อันนี้ปลาหินหนึ่งก้อนนำความไก่มาสองตัว ว้าวจุบไก่แล้วอู้ อู้อืม แล้วแรงผมจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ จากตู้ โอเคตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายขอไม่ตายได้ไหม ไม่อืม คงไม่อ่ะอืม โอ้โหมันกาก โอ้เฮ้ย เฮ้ยโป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 มันโปมันโปกับปี้ปี้มันโปแบนเลยปี้ ปัง ปี้ก็มันโปกับปี้แบนมันเลยกับปี้ปี้แบนมันเลย โอเค ปี้มันโปกับปี้ปี้แบนมันเลยกับปี้ปี้ปี้แบนมันเลยปี้ ผมมีเงินห้าพันแล้ว แล้วตอนนี้ผมขึ้นมาเวลหนึ่ง ปัญญาอ่อนมาก โอเคนะ ก็ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปน่าเบื่อนะ ผมเลยจะทำให้มันน่าเบื่อไปเข้าไปอีกนะ เออครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยบ๊ายบายกันแฮะ โอ้ผมจะทำให้มันน่าเบื่อสุดๆไปเลย พูดสิ ปูซีปูซี แต่ผมจะทำให้มันไม่น่าเบื่อมากเกินไปด้วย เกมผีนะ แต่ผมขอหาเกมผีปั๊บที่มัน ที่ผมเล่นได้นะอืมไม่ใช่แบบเกมผีแบบ แบบ แบบ เอาโคลิดอหรือจะเฟรดี้ฟาสเบร์อะไรเงี้ย หรือดออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ดอผมเล่นขี่ก็จะแตกแล้วเนี่ย ซิกมาแมน เบรอ อืม ว้าว อืม เออ เออมามามาไม่ละ อูเจอแล้วพาราไซ วันนี้ไททันคาเมล่าแมนจะโดนพาราไซครั้งแรกนะ <laughs> บอกเลยอะสยอง ไอเกมนี้มันเป็นเกมที่สยองที่สุดที่ผมเห็นมาแล้วโอ้ ชิบกายพี่ใหญ่โดนพาราไซ โอ้ no พี่ใหญ่ตูโดนพาราไซไม่นะ โหลด มันอ๋อกดค้าง พี่ใหญ่โดนพาราไซงั้นก็ อู้สยองชิบหาย ขอคำหยาบแป๊บนิดนึงนะมันสยองอ่ะ อิว เอาคิริโตะเอาเฮ้ยคิริโตะ มาไงคิริโตะครับเฮ้ยคิริโตะเอ็งมาไงเนี่ย คิริโตะ คิริโตะเจอพี่ใหญ่ อันนี้อะไร ไปไปไปคิริโตะเราเราเราจะมาเป็นทัพเดียวกันเร็ว ก่อกลุ่มกันไว้ก่อกลุ่มกันไว้ก่อกลุ่มกันไว้ ทุกคนก่อกลุ่มกันไว้นะ เหลือเรามีปีศาจยี่สิบตัวนะเหลือ มนุษย์แค่หนึ่งคนนะ <laughs> ไปทุกคนเราต้องก่อกลุ่มกันไว้ การแพร่เชื้อจะต้องไปถึงมนุษย์คนสุดท้าย ซี วี ดี วี ดี ดอมดอมเย่เย่ ซี วี ดี วี ดี ดอมดอมเย่ โอเคโอเค สาม โอเค โอเคฆ่ามันฆาตกรรมมันฆ่ามัน มันอยู่ไหน เราต้องรีบ เราต้องรีบแพร่เชื้อใส่มันโอเค ผู้ติดเชื้อชนะเย้เรากลายเป็นพาราไซต์กิบิดีกิบิดี กิบิดีดอมดอม กิบิดีดอมดอม ผู้ติดเชื้อ เลิกกันแล้วเย่ โอเค พี่ใหญ่จะมาใช้ลูกซองกันนะ มาร้านค้า มีลูกซองไหม ขอแบบลูกแบบใส่น้ำมนต์ด้วยนะ พี่ใหญ่มีเงินกี่บาท พี่ พี่ใหญ่ครับ พี่มี ร้อยห้าสิบ ซื้อเกาะเลยกัน พี่ใหญ่กับพี่ ใส่เลย ใส่ ใส่ ใส่สิ เฮ้พี่ใหญ่ใส่แล้ว พี่ใหญ่แข็งแกร่งขึ้น มา เราต้องใช้ลูกซองแล้ว โอ้ไม่ ไม่เราโดนบีบ เปิดประตู คิริโตะ ไอคิริโตะ ไอไอทังเจแมน เร็ว ทุกคน standby ทุกคน standby ไว้นะ ไม่รู้นะ ผมหันหน้าจอไม่ได้ เป็นเพราะอะไร ทุกคน standby ไว้ หน่วยหมอบก็มาหมอบไปนะ ส่วนเราจะโอ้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  คน standby ไว้ โอเค เออ สรุปตูคืออะไรเนี่ย ตูตูคือปีศาจหรืออะไรเนี่ยตู เอ้ยทางเจอทางทางทางเจอเองเอง ทางเจอเองไปไหนน่ะ บักทางเจอไอไอไอดื้อไอไอเด็กดื้อ โอเค พักสักครู่ เดี๋ยวทุกคน เตรียมพร้อมนะ สาม สองหนึ่งลุย ต้องเคลียร์ฐานเล็กก่อน กำลังสร้างแผนที่ standby ไว้นะ ทุกคนกำลังก่อกลุ่มกันนะ ก่อกลุ่มกันไว้ เฮ้ แต่เรานี่แหละจะหลงกลุ่ม มึน เป็นเกมที่มึนที่สุดละ เอ้ยทางเจอ เอ้ยเอ้ยโดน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 กิบิดี้โดน โดนพาราไซ ช่วยด้วยจะโดนพาราไซเพื่อน เพื่อนช่วยฉันด้วยจะโดนพาราไซต์โอ้โนโอ้ย ตัวอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนติดเชื้อ ไอติดเชื้อไอคนติดเชื้ออะฮะไม่ ไอพี่ไอเราโดนติดเชื้อไม่โอ้โน ช่วยด้วยโดนติดเชื้อ มันมีคนโดนติดเชื้อแล้ว ระวังแมงสาบ ฆ่าคนติดเชื้อ แกมันแพ้มันได้ no no ปังปังซ้ำซ้ำซ้ำระวังระวังพาราไซต์ โหลด โหลดกระสุน มีผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้ออ้า โอ้ no โอ้ no โอเค เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์แล้ว ตอนนี้ค่าติดเชื้อเป็นศูนย์แล้ว หรือเปล่า ค่าติดเชื้อเพิ่ม โอเค ทุกคนก่อกลุ่มกันน้อยนะ ใครเป็นจะได้ จัดการก่อน ประตูนี้เปิดได้เปิด มีคนติดเชื้อสาม ตรงนี้ต้องรีบผ่าน มีควันพิษหรือเปล่า ก็บอหูเด้อ ตรงนี้ควันพิษ ต้องรีบไป ไม่ติดเชื้อแล้วโอ้ช เพื่อนช่วยด้วยฉันกำลังจะตายกำลังจะติดเชื้อตาย เอาไม่ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยโอเคพาราไซต์ ตอนนี้ผมกำลังจะติดเชื้อตายนะทุกคน ผมต้องรีบ ฆ่าพวกพาราไซต์ให้หมด ต้องรีบเคลียร์นะ กระสุนผมก็จะหมดแล้ว แล้วพวกติดเชื้อมันก็กำลังจะฆ่าผม กระสุนหมดวิ่ง ที่เหลือวิ่ง ที่เหลือผมต้องต้อง วิ่งอย่างเดียว พาราไซต์เกาะเต็มตัวเลย ทางเจอแมน โอ้ย กระสุนหมด กระสุนผมหมดครับ ผมได้แค่เป็นผู้รอดชีวิต ที่ต้องเป็นตัวถ่วงให้เขานะ ผมจะไม่เป็นตัวถ่วงให้เขา ผมจะต้องปกป้องตัวเองเพื่อให้เขาไม่ต้อง เพื่อให้ผมไม่ต้องแบบ อะไรมาก คือผมไม่อยากตาย ผมอยากรอดอะ ตอนนี้ผู้ติดเชื้อสี่ เราผมเจอไฟฉาย หนึ่งอัน วางดีกว่า ไรประโยชน์ มีใครจะให้ปืนไหม please กันอ้า พาราไซอาเฮืออาเฮือ don't kill me พาราไซผมตอนนี้ค่าติดเชื้อผมเยอะนะ ผมต้อง เอาตัวรอดให้ได้ คือ ตอนนี้ผมจะพยายามเก็บปืนนะ ผมไม่มีปืนนะ ปืนกระสุนหมดนะ อันนี้อะไรเนี่ย แผ่นพัดแผล โอ้ปิดประตู เฮ้ยผู้ติดเชื้อ วิ่ง ผมคือคนไร้ทางสู้ครับ ผมคือคนไร้ทางสู้ ที่เป็น เออเออคนไร้ทางสู้มาก ต้องเกาะกลุ่มไว้ ต้องเกาะกลุ่มไว้อะ พาราไซ อ่ะก่อนจะตาย ไม่มีเป็นตัวด้วย ดูกันจะตาย โอ้ยพวกพาราไซต์มันพยายามจะวิ่งเข้ามาวะ แต่ผมขอพันแผลแป๊บ เอ๊ะ ผ้าพันแผลช่วยได้แต่ ตอนนี้พาราไซต์อยู่ในตัวเต็มไปหมดเลย สองหนึ่งผมรอด ผมรอด ผมคือผมคือผู้รอดชีวิต เย้ happy ending คำเตือนอะไร อะไรเอาทุกคนเอาเอาอ้าว ทุกคนกลายเป็น ตัวบ้า <laughs> ผมกลาย ผมกลายเป็นมนุษย์ติดเชื้อที่บรา ตายอีกแล้ว งั้นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เอา เดี๋ยวเพิ่งนี้ว่ะ ทำไมตัวติดเชื้อไวจังวะ อ้าว เดี๋ยว เพิ่งเกิดมาก็ตาย เกิดมาติดเชื้ออะไรวะ นี่ตัวเป็นตัวบ้าอะไรเนี่ยโอ้ ตัวโคตรใหญ่ ผมเป็นผู้ติดเชื้อที่ผมรู้สึกว่าน่าจะ อัปลักษณ์มาก อัปลักษณ์มากเลย เราจะวิ่งหนีทำไม ถ้าเราสู้ได้ ฟรีโฟ ผมต้องแอบสอดแนมมัน อุ้ย ทำไมของดีๆไม่เจอตอนเป็นมนุษย์วะทำไมมาเจอตอนแบบ เป็นปีศาจ นี่มันของ drop เต็มเลยอะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย